หายนะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเมื่อเล่น map นี้ Don't Press the Button 4 นะท่านผู้ชม มันเป็น map เว้ยที่จะให้เราไปอยู่รวมกับผู้เล่นคนอื่น ซึ่งมันจะมีปุ่มอยู่ตรงกลางนะ ซึ่งเกมมันก็บอกอยู่แล้วว่าห้ามกดปุ่มนะก็มีคนกดด้วย ถ้าเรากดปุ่มนะท่านผู้ชมเราก็จะพบเจอกับอุปสรรคต่างๆนะ แต่เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้จากอุปสรรคนั้น แล้วมันก็จะรีเรามากลับที่เดิมแล้วก็ห้ามกดปุ่มเหมือนเดิม ถ้าใครกดหายนะก็จะมา มันจะสุ่มด่านไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกมากๆนะท่านผู้ชมนะ โอเค ก่อนรับชมฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ได้ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่า ไปดูกันเลย Block Buck Bro เว็บสุ่ม ID ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ 1 บาท มีโอกาสได้เผา V4 ด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ID ไก่สุ่มเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ 9 บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเราเกมห้ามกดปุ่ม เดี๋ยวแล้วใครไปกดปุ่มเนี่ย ถ้ากดปุ่มมันจะมีเรื่องมีราวนะท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นอันนี้ โอ้ไม่เดี๋ยวเอ้า คนนี้ได้กดปุ่มมันจะขึ้นชื่อใช่ไหมใครเป็นคนกดเนี่ย อันนี้เขาบอกให้ขึ้นไปข้างบนเหรอแนวไหนเฮ้ยโอ้อันนี้เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้ท่านผู้ชม โอ้ไม่ฉันจะขึ้นไปได้ไงเอ้ยเอ้ยถูกไม่ได้ด้วยนะ เอาตก เอาตกลงมาคล้ายๆว่าห้ามกดปุ่ม กดมันก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ ถ้าเกิดว่าคนในแมปไม่กดสักคนมันจะไปโผล่ไหนวะ ผมอยากรู้ไหมอันนี้กระโดดอะไรไม่รู้พวกแก เฮ้ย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 ไอ้ผมขึ้นอันนี้ไม่ได้อะมันจะมีอะไรตามขึ้นมาหรือเปล่า เอาใหม่ หนึ่งสองหนึ่งสองอ้าวสรุปใครรอด นายคนนี้ได้เป็นคนกดปุ่ม แล้วจะแย่งกันกดเพื่ออะไร เข้าไปในปราสาท เฮ้ยผมเป็นคนกดปุ่มว่ะไปเข้าไปในปราสาทวะท่านผู้ชม เข้าไปทำไมอ่ะ มันหลอกเราปะเนี่ย โอ้มาให้ฉันมาในปราสาทแล้ว ให้ข้ามไปยังสะพานอีกฝั่ง โอ้ไม่ถึง เรียบร้อย เอาแต่ก็ให้เกิดใหม่วะ โอ้มันช่างเฉื่อยช้าเหลือเกินการเดินของเรา ท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้เฮ้ยทางมันขาดด้วยนะท่านผู้ชมก็ระมัดระวังกันด้วย บางทีมันแบบ เฮ้ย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 เอาดิก็บอกแล้วไงห้ามกดปุ่มแต่ฉันจะกด ผมจะมาเอาของขวัญให้ได้ โอ้ไม่ โอ้ลื่น ผู้ชนะ <laughs> คือมีแล้วใช่ไหมนะอันนั้นคือชื่อผู้ชนะ ฉันเป็นผู้แพ้สินะ เฮ้เฮ้แต่รู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่นี่ด่านมันก็ปรับใหม่เหมือนกันนะผมว่า มันก็ทำให้น่าเล่นขึ้นด้วย โอ้โห จบเกม ห้ามกด นี่ยืนบนปุ่มเลย อ้าว ใครเป็นคนกด สีไหนอ่ะ สีนี่เหรอ ถูกปะ เอ้าพวกแกไม่เปลี่ยนสีอ่ะเอ้า เรียบร้อย อันนี้สีไหนวะ สีนี้ป่ะ น่าจะสีนี้ เขาให้ยืนตามสีตอนนี้เหลือผู้เล่น4คนต่อไปสีฟ้า โอ้ไม่พ่อหนุ่มสีลุง ยัมมี่หรือเปล่าชื่อ ต่อมาสีนี้แน่นอนทำไมฉันต้องอยู่กับพวกแกด้วยมันรู้สึกว่ามันหลายคนเหลือเกินต่อไปสีนี้ สีน้ำเงิน เฮ้ยรอด4คนว่ะ สีไหนสีนี้ที่ผมยืนอยู่อันเนี้ย <laughs> ถูกเลยเฮ้ยมีคนมีพรมด้วยอ่ะแบบนี้เขาก็โกงอะดิดูดิ เขาซื้อ game pass พรมว่ะท่านผู้ชมเขาสามารถเหาะไปนั่นไปนี่ได้ อันนี้สีม่วงทันนี่ทันเฉยอันนี้สีไหนวะ สีเทา เวรกรรมผมตก <laughs> เก็บเงินก็ได้ เฮ้ยด่านมันน่าเล่นขึ้นว่ะใช่ไหมยัมมี่อันนี้คืออะไรวะเนี่ยคนที่เขาเก็บหมดเลยอะอะไรค้นหาเกียร์สี่ที่หายไปเพื่อแก้ไขปุ่มอะไรวะผมมาลองเล่น Roblox เวอร์ชันภาษาไทยดูนะพวกแก บางทีมันแปลไม่ทันแปลไม่ได้ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษ ปุ่มได้รับการซ่อมแซมแล้ว เฮ้ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ย แล้วฉันจะไปเจออะไรยังไงแล้วบอกเขาบอกให้ค้นหาปุ่ม เมื่อกี้เรามาจากตรงกลางใช่ไหมนี่ไงปุ่มผมเจอแล้ว ผมเจอปุ่มแล้วนี่มาที99999พบปุ่มแล้ว ฉันเป็นคนพบปุ่มอ้าวแล้วก็มาด่านใหม่แบบนี้เลยเหรอ อันนี้เขาให้ต่อสู้กัน โดยการใช้ไดร์เป่าผมยิงกันเวนครับ <laughs> โอ้ใช้ไดร์เป่าผมยิงกันแนวไหนอีกเนี่ย มันเกมยุคไหนแล้วพวกแก เฮ้ยแล้วมันยิงรัวๆได้ด้วยนะประเด็น หรือเปล่าทำไมฉันยิงรัวไม่ได้เลยอ่ะมันจะทำให้ผู้เล่นกระเด็นนะรู้สึกว่าดูจากในแมปใช่ไหมน่าจะใช่โอ้ไม่ฉันจะกระเด็นหรือเปล่านะผู้ชมโอ้ my god ใจเย็นๆพวกแกค่อยๆคุยกัน ยิงเข้าไปแล้วใครจะชนะวะเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้นะว่า ใครกระเด็นออกไปไหนบ้างหรือเปล่าตอนนี้อ้าวตอนนี้ฉันแพ้หรือเปล่าเนี่ยมารอด่านต่อไปโอ้โหเขายืนคุมปุ่มแบบนี้เลย อันนี้อะไรคือคิดเร็วอ่ะ อะไรคือคิดเร็ว น่าจะกระโดดขึ้นอันฝั่งนั้นหรือเปล่าอันนี้เป็นปูนด้านล่างเมื่อกี้ ผมจะกดค้างไว้อันนี้ผมไปกดหรือเปล่า อันนี้คุณมี6 วิ หา ที่มีแสง นี่ไง อ๋อเราต้องห้ามอยู่ที่ไม่มีไฟไปเราต้องอยู่ที่มีไฟพวกแก ท่านผู้ชมนี่ไงตรงนี้มีไฟหรือเปล่า นี่ไงมีไฟ หรือเปล่าต้องอยู่ที่สว่างเว้ยถ้าอยู่ที่ไม่สว่างมันก็จะมืดมิด โอ้โห7 วิ 5 4 3 2 1ถึง ผู้ชนะคือผมแล้วก็อีกคน เอาผมก็อยู่ที่เดิมก็ได้เนี่ย มันมีที่เดิมปะ อยู่ตรงที่มีแสง ปิดไฟ เปิดไฟที่เดิมก็ได้เนี่ยใช่ปะตรงเนี้ยมันก็มีแสง ทำไมมันไม่เปลี่ยนที่ให้วะ เฮ้ยแกมาหาฉันเหรอ ฉันไม่อนุญาตให้แกอยู่ด้วยหรอกเบคอนนี่เขาชื่อเบคอนจริงแล้วนะ เอาสรุปผมก็อยู่ที่เดิมเนี่ยตรงนี้มันมีแสงตลอดอ่ะอ้าวก็มีคนมาหาผมด้วยเนี่ย พ่อหนุ่มเสื้อแดง สรุปก็ชนะแบบนี้ตลอดงี้เหรอ อ้าวเกมจบ ไหนใครเป็นคนกดปุ่มอ้าว อันนี้ยาตก <laughs> เดี๋ยวสิ่งกีดขวางอะไรวะเขาบอกให้หลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวางเหรอ เฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ยแล้วแกไปไหนอ่ะอ้าวสองคนไปไหนอ่ะ เอาไม่มาเหรอ เฮ้ยฉันต้องรอดหลบสิ่งกีดขวาง เฮ้ยมีคนเหลือ3 คนเหรอ โอ้ไม่ สิ่งกีดขวางอย่าทำอะไรฉัน ฉันจะหลบแกให้ได้เฮ้ยอันนี้ สิ่งกีดขวางผมว่าคนที่ไม่มาด้วยน่าจะรอดนะ ผมไม่รู้ว่าแพไม้อันเนี้ยมันจะพาเราไปไหนเว้ย อันนี้คือมองไม่เห็นอะไร <laughs> มืดไปหมดเลย โอเค รอดหรือเปล่า ใครเอ้ยผมรอดเฉยนี่ไงชื่อผมมันขึ้นอยู่เนี่ยผมรอดเว้ยนี่แกใช่ไหมเป็นคนกดปุ่มเมื่อกี้ เอาเขากดกันเร็วจังวะในบอกเกมห้ามกดปุ่มเลยเว้ย อันนี้อะไรเนี่ย หาจำนวนกระเบื้อง ให้ได้มากที่สุดเหรอ ใครหากระเบื้องได้เยอะกว่ากันงี้เหรอ ของผมสีเหลืองงี้เหรอ พยายามเหยียบให้มันเยอะที่สุดงี้เหรอนี่ไง เหยียบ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  เหยียบให้มันเยอะ เหยียบเหยียบเหยียบให้หมดนี่เหยียบแบบนี้ไง ระบายสีระบายสี มันจะแย่งกัน <laughs> แกจะมาแย่งฉันทำไมเนี่ยพวกแก ใครว่าสีม่วงโคตรเยอะเลยไม่รู้ผมแย่งหมดนะ แย่งหมดนะใครจะเยอะสุดตอนเนี้ยเอาดิ เอาดิใครจะเยอะสุดเอาดิ เอ้ยแล้วแกจะมาทับสีฉันทำไมเบคอน ผมไม่รู้ว่าสีเหลืองผมเหลือกี่สีแล้วตอนเนี้ยโอ้โหสีม่วงใครว่าชนะไปเหอะนะแบบเยอะโอ้โหสีส้มมาเต็มเลย <laughs> เอ้ยไม่มีชื่อผมได้ไงอ่ะผมแพ้แล้วเมื่อกี้นี่ เกมห้ามกดปุ่มแต่พวกแกมาแย่งกันกดนี่ฉันก็จะแย่งกันกดเหมือนกันอ้าว เขากดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้อันนี้อะไรนี่เฮ้ยอยู่เฉยวิ่งเร็วเว้ย obby ว่ะท่านผู้ชมห้ามกดปุ่มแบบ obby เลยเหรอ ฉันจะเข้าเส้นชัยฉันจะชนะพวกแก ฉันต้องชนะ ฉันต้องชนะพวกแกให้ได้เฮ้ยเฮ้ย ที่หนึ่งที่หนึ่งว่าเอาดีเป็นไงหรือเปล่า ฉันเข้าที่หนึ่งว่ะเฮ้ยเดี๋ยว ตกได้ไงอ่ะ ผมชนะใช่ไหมเมื่อกี้แล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรวะเงินในเกมเนี่ย ไป ไปสลับลู่ได้ปะไป <laughs> วิ่งมาราธอน <laughs> เอ้ยผมวิ่งออกหน้าเลยว่ะ เอาดิ อันนึงไป speed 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 run speed run speed run เย่ฉันเข้าที่หนึ่งแล้วหรือเปล่าผมได้ที่สองว่ะ ใครบังอาจแย่งที่หนึ่งฉันไปเนี่ยมาดูท่านต่อไปกันถือว่าเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะอันนี้ก็คือเตรียมพร้อมมันจะมีอะไรหล่นมาใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ถุงมือทานอสคือฮะ อะไร อันนี้คือเข้าไปในธนาคารเข้าไปทำอะไรวะ เข้าไปทำอะไรเอ่ยอ้าว ปล้นธนาคาร พวกแกต้องผ่านเลเซอร์ไปให้ได้ก่อน ไปไปเฮ้ยเฮ้ย ปล้นธนาคาร จะปล้นยังไงวะเนี่ย ใครว่าเลือดเหลือนิดเดียว ปล้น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 เอ้าหนีเหรอหนีออกจากธนาคาร โอ้ไม่เฮ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว ผมโดน มีคนชนะแล้วเหรอ คนชนะได้ก็คือหนีออกจากธนาคารได้อย่างงี้เหรอ นี่ไง ฉันชนะเฉย ชนะ ให้พวกแกแย่งกันกดไปเลยฉันไม่แย่งแล้วฉันขี้เกียจแย่งกดแล้ว ฉันไม่ชอบแย่งใครกดไปดี กดหรือยังฮัลโหลฉันรออยู่นะเนี่ย ยังปล้นไม่เสร็จอีกแล้วธนาคารพวกแกไม่ได้ปล้นแล้วเหรอเอ้าอะไรเนี่ยเอเลี่ยนดูดเราไปเราต้องทำยังไงผมไม่น่าเข้าไปเลยว่ะผมว่าคนที่เข้าไปน่าจะไม่รอดนั่นไง คนที่เข้าน่าจะไม่รอดเว้ยผมไม่น่าเข้าเลยที่แรกผมก็อยู่ข้างนอกดีละอะไรวะเนี่ยอันนี้คือสีนี่โอเคมีคนร่วง เหลืองเหลืองเหลืองเฮ้ย เหลืองเนี่ย ผมมีคนขึ้นแบบสูงมากท่านผู้ชมเขียวนี่ ผมไม่โลภเว้ยเขียวมะนาว น่าจะทันมั้งอันเนี้ยเอ้ยทันเว้ย โอ้สองคนเขาอยู่นู่นแหละสีส้มเหรอ สีส้มไม่มันจะมีอะไรหล่นมาใส่เราปะ เฮ้ยทันเฉย ต่อมาสีเขียวเข้ม ทัน เอาดิ ม่วง ม่วง นี่ป่ะ โอ้ยเกือบถึงเส้นชัยแล้ว ผมล่วงมาไกลยังวะเท่านี้ก็ได้ เฮ้ยเขียวเขียวโอ้ยล่วง <laughs> โอ้ต้องเริ่มใหม่แล้วเนี่ยไม่เริ่มได้ไหม เอา <laughs> แพ้ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยถ้าใครอยากลองเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะห้ามกดปุ่มแต่ก็ดันพากันกดนะก็ถือว่าอัปเดตใหม่มาเนี่ยก็ถือว่าด่านมีให้เล่นนี่เยอะขึ้นมากนะท่านผู้ชมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย